One friendly remaining. Op 4 last op. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
What the hell?
ไม่ ไม่มันอยู่ในซ้ายด้านหลัง
The defuser has been secured.
เขาอยู่ basement
กูล็อกมันจับได้อะ
มุกล็อก basement แล้ว
He's false, you can track it.
ไม่
โอ้โห
The defuser is no longer in your possession. Down to one friendly.
โอ้พอไอ้สัตว์ กูก็ว่าอยู่มันรู้ได้ไง สู้ๆครับ
แล้วมีกล้องไม่มีใครสังเกต
อุ้ย พอใต้ดิน ถือช็อตกัน
พี่ตรงนี้ตรงนี้ on ping on ping on ping
ออนปิงแล้วก็
มันเดินไปแล้วนะมันเดินไปแล้วนะ
ฮอลเวย์ใช่ไหม
เหมือนจะใช่มั้ง
หลังหลังมึงอะแจ็คไปตรงนั้นแหละ
ระวังหลังด้วย
15 seconds left. Seconds remaining.
เลเซอร์มันอยู่นะเมื่อกี้
Careful needle.
10 seconds. 10 seconds. You have been exposed.
เอาอะไรมากกว่าแรงนี้วะ
Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ฝั่งนู้นก็แชมป์ไม่ใช่เหรอวะ มึงจะร้องเฮียอะไร มัน จะในตัวกูไหม
Defuser has been
ไปแล้ว วาคิลี่
พี่ซันแป๊บนึงผมขอโดนก่อน นี่เนี่ย ตรงนี้บูหนึ่งตัวแล้วก็ใน
มึงว่าจะเก่ง
site อีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
มันเกือบตายมันเกือบตาย
บูตัวหนึ่งไว้รู้ละ
The defuser is no longer in your
แอนอยู่กูดรอปนี้ กูดรอป
เฮ้ย
possession.
เฮ้ยบูล็อกอยู่พี่ระวัง
ระเบิดสวย
บูตาย
สวยสวยสวย
ผมดูตรงนี้ให้อยู่นะผมเดินเข้าด้วยกับพี่
One Op 4 remaining.
สวย
โอเค เดี๋ยวแพนเดี๋ยวแพน
โน่ทีเดียวตายทีเดียวตายทีเดียวตาย
อยู่
โลมากโลมาก
ขวามือ
ไหนอยู่ไหน
โลมากโลมาก
ขวาขวาขวา
ขวา
แพนได้แพนเออสวย
สวยมาก ที่มุมกล้อง
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยโอเค
โอ้ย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 
ห้องน้ำตัวห้องน้ำตัว
ตรงไหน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 ปิงไหน
ไอ้ฟุกตรงนี้ไอ้หน้าต่างตรงนั้นอะ
โอ้ โอ้
เคนายเหรอล็อกเลยล็อกเลยกูล็อกบูให้แล้วกูล็อกบูให้แล้วบูสแตร์บูสแตร์
มันเล่นโดนมันเล่นโดน ซันซันซัน
เดสตู
กูเลนแม่ง
ซันดันมันจะยิงมึงซันมั้ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายแล้ว
โอ้พลาดอะ
เจ็บเจ็บ
นอกข้างนอกตัวหนึ่งอะ
บูดิ มาดิ โล่
บูตายบูตายบูตาย
โล่
สวยสวย
วันดูกล้องให้นะ
กู เปิดโดนแทนกูเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 
โอเค
เฮ้ยเมน โอ้โหไอ้เหี้ยเขาเจาะหลักมาแล้ว
ถังขยะ ถังขยะถังขยะ
ไอ้ซันข้ามึง
เฮ้ยเพื่อน น็อก
One Op 4 remaining.
เฮ้ย
สวยพี่แจ็คนิดนึง
ตัวท้าย
โลโลโลฮิสโล
ปิงแดงไปเลยปิ
สวย
ปิงปิง
งแดงไปหน่อย
ปิง
โอ้ย
ปิง
Friendly victorious. You located a bomb. The defuser is no longer in your possession. Been spotted.
Op 4, last stop standing. Failed to disable the defuser. Op 4 has acquired a bomb.
Fucking care.
อีกตัวอีกตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีมกูเขาจะ
ท็อปแบ็กแก่ตัว
แกบรู้เรื่อง ขึ้นเลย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 ครับ
อ๋อเอ้ยอยู่ตรงระเบียงกองเพื่อนโลมากนะ เอ้ย
Located a bomb. Op 4 last operator standing.
เอาเว้ย โอ้โหย่อ
5 seconds before insertion.
ไม่เจาะแม่งก็ได้ไปเดี๋ยว
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
สวยจัด
One friendly operator remaining.
เสียงอยู่แถวนี้นะ
ไม่เห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้
อยู่นี่
ปิงสามพี่ปิงสามปิงสามตัวหนึ่งปิงสามเดินออกประตูพี่ระวังด้วย ยังอยู่ตรงประตู VIP อ่ะ
หมอกลับไปเล็งตรงประตู
ออนประตูเลย ประตูชิดซ้ายพี่อ่ะ ถ้ามองอย่างมุมพี่
ล้ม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 
Last operator standing.
You can drone first, you can drone first.
I don't have.
เฮ้ยพี่เสียงวิ่งนะ
15 seconds left. 15 seconds. 10 seconds left.
Site A ไม่มี site A ไม่มี
ไป
The defuser is 5 seconds left. 5 seconds left.
Deployed. We have some time.
ครึ่งหลอดนะพี่อ๋อสวย ผมยิงมันไม่ตายได้ไงวะ
ตายอีกตัว มันไม่ตาย เจ็บ
เราทุบบันเหล่ามารันเอาเปล่าวะ
Your location has been compromised.
เออเนาะอาจจะรันเอานะ
You found the bomb. Make your way to its
ได้ เดี๋ยว
เอา
location and defuse
สแกนให้
ฝั่งไหน
ไม่รันเอาไอ้ตองแอร์แจมไอ้เคมออะไรพวกนั้นนะ ว่าน่าจะรันเอาตรงนั้นแบบเล่นนะ
ไม่ทันเรา
ด็อกด็อกด็อก
มันอยู่เมนตัวหนึ่ง
ให้ผมเล่นกับตัวไหนบอกได้นะ
ขึ้นมาละทอนตัวท้ายทอนตัวท้าย ล่าทอนได้
เอาทอนฮะ
ไม่
อ้าว
ทอนตัวท้ายตรงนั้น
ครับขันกับฟอสเนี่ยเล่นในไซต์ปะแม้ผมเอาด็อกไหม
คือเราตายสปอนมาละ
เอาด็อกแล้วกัน
สปอนตายแล้ว ว่าแล้วไอ้เหี้ย